บ้านนี้
ซื้อไปเฮ็ดแล้วเนาะ
เท่าใดนี่นะ เอาวะนะ
<laughs> อู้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 สบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้พบกับน้องอูเนาะพบกับช่องน้องอู่ล้องชานมื้อนี้อากาศหนาวหนาวทุกคนรู้ไหมมื้อนี้ทั้งหมอกทั้งหนาวเด้อทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะหมอกเต็มเลยแม่อากาศแบบนี้แหละบินโดรนโดรนตกลีนะ <laughs> เมื่อคืนฝันว่าโดรนตก <laughs> เป็นอันเด้ออ่ะทุกคนมื้อนี้เนาะหลายแบบหลายอาทิตย์แฮงอะที่แบบว่าอูหันบ่ได้โอ๊ยอย่าว่าหลายอาทิตย์หลายเดือนเลยซะที่อูบ่ได้พาทุกคนไปเลาะตลาดเมืองล้องชานตั้งแต่มีช่วงโควิดมาเนาะมื้อนี้ก็เลยสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดยามเช้าเมืองล้องชานว่าเป็นแนวเดอการใช้ชีวิตของประชาชนเขาเจ้าปรับตัวแนวเดอเนาะเดี๋ยวนี้หั้นมีโคเริ่มมีโควิดเข้ามาเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้หั้นอยู่เมืองล้องชานนั้นปิ้นปัวอีกน้อยอีกประมาณบ่เหลือประมาณอีก สองสามคนหนึ่งเขาเจ้าก็สิรักษาดีอะเนาะแล้วเขาเจ้าก็สิเปิดโรงเรียนสอนเด็กน้อยแล้วก็การใช้ชีวิตปกติ คือเดี๋ยวนี้อยู่ลาวอะทุกคนนายกเพิ่นก็เว้าออกมาว่าเนาะคือเราบ่สามารถแบบว่าสิขังตัวเองไว้ในบ้านได้แล้ว คือเราต้องจำเป็นต้องได้ออกมาข้างนอกเพื่ออันแบบว่าไปเวียกไปงานเด้อหั้นนะบ่สามารถแบบว่าล็อกดาวน์อันใดได้แล้ว คือแบบไปไสมาไสก็ต้องแบบรักษาตัวเองอันใดอันใดหั้นนะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มสิแบบ อ่าสิว่าจั่งใดวะเปิดประเทศเพื่อแบบเตรียมตัวอ่าฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศเนาะตอนนี้เราก็เลยไปตลาดแต่ว่าไปไสมาไสเราก็ต้องใส่แมสประมาณนี้ นอกจากไปป่าเด้อสิจะบ่ได้ใส่แมสนี่ <laughs> ไปหั้นไปนี่ก็ใส่ตลอดเนาะอะเงินอยู่ถุงเสื้อเมื่อวานนี้แม่เอาให้ <laughs> อ่ะทุกคนไปเจอกันอยู่ตลาดเมืองล้องชานเนาะว้าว <laughs> คนผู้คนเบิ่งหมอกเต็ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะว่าสิเป็นแนวใด <laughs> ป้าทุกคน อยู่ล้องชานเบิ่งที่สุดหนาวบ่หนาวบ่นี่เอาไง
หนาวเนาะมื้อนี้นุ่งเสื้ออันลูกชายซื้อให้
เออ อ้าวหมอกเต็มเลยแม่เอ้ยเขาว่าอยู่หัวนอนเมื่อคืนน่ะคือหนาวแท้มื้อหน้าสิลุกอันเขาจะเอาผ้าห่มสองผืนแล้วบัดนี้นะอ้าวหมอกอ่ะฮ้อน โอ้ป้าไปมอกไล่แฮะ
ออกง่ายแท้ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำสารดู
เป็นน้ำสา
ป้าลงฟักพี่นะแม่
แล้วก็ส่วนภาคนี้ทางตะวีก็
ตอนนี้หกโมงสิเจ็ดโมงได้นี่นะทุกคน แต่ยังหมอกเต็มอยู่ป้าบ่ได้ถ่ายตลาดมากันโดนเดี๋ยวกลับคืนมาคืน
มาเลาะเบิ่งซื้ออันเดอร์กิน
แต่ว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาดเก่าทุกคน เขาเจ้าสิย้ายตลาดไปอยู่ตลาดใหม่แล้วแต่ว่า อันยังบ่ทันมีไผไปบัดนี้ <laughs> อืม
เป็นคนหมกใหม่หอมๆ
เนาะจักหน่อยเดี๋ยวเราก็เอาไม้มาฟิงไฟแล้วแม่
อืมอ่า
อู้ฟิเซอร์เอื้อนเอื้อยอันมองคักขนาดไปแจทางพุ่นเอาเลยตลาดก็บ่มีอันเด้อมีแต่ผัก
ซา
โอ้ยของกินสุก
แม่ไปวัดแล้วก็ฝากไปวัดแล้วก็
มันเผา ไปแล้วว่ะ
อืม
อ้าของกินหลายแท้แม่อันเดออ้อห้อยมันแต่แซ่บ
ดอกอ้อย
อืมแม่บ่ซื้อข้าวปุ้นไปกินอะแม่
อืมนี่หว่า
เออ
เออซื้อข้าวปุ้นอันนี้
อืม
ข้าวปุ้นหวะ
เท่าใดนี่
ไอ้อันเยอะอันนี้สิบพันไอ้น้อยห้าพัน
เอาตัวสิบพันนี่แหละ
ตัวสิพาเอาแล้วนึงเนาะ
เออตัวห้าพันบ่พอกิน
กินหลาย อ่า
ได้ได้ซื้อ
สิบพันกีบประมาณสามสิบปลายบาท
นางได้ซื้ออันป่าไปเฮ็ดน้ำป่นเนาะนับมึงเนาะ
อู้ไม่เครียดแม่
โอ้ตัวโยดอันนี้
โอ้ยซื้อไปเฮ็ดแล้วเนาะไปเฮ็ดป่น
พูดเท่าใดนี่นางเอาวะนาง
เอาอันนึง
ไปเฮ็ดป่นเนาะ
ห้า
คือกันนั่นแหละเนาะนับมาเรียบร้อย
<laughs>
เออเงินน้อยเหรอบ่มีเงินน้อยจักกีบเลย มากกว่าเงินน้อยอ้าวนับเบิ่งดู Cha của nó tả nó lo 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 tả lo tả là.
พอมันขายป่านี่พอนะ <laughs> มาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งปลา
บ่เอาแม่
ฮะ ปลาลังปลาลังน้ำนี่หว่า
อืม อืมซีนตัวโอน
นี่ลายจะเขาอันนั้น
กระป่า
มีก็มี
เราซื้อแล้วเราต้องเป็นเป็นซีนงัวแม่
ฮะ
พุ่นน่ะซีนงัว
นี่เด้อ
พุ่นพุ่นพุ่น นี่ๆเออ
นั่นล่ะ
อืม
ซี้นงัวว่ะ
เอาเมื่อล่ะ
เอองัว
บ่แม่นควายเนาะ
บ่แม่น
เออ โลเท่าเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบ
อูสิเฮ็ดให้กิน
这第三小孩你没没人讲，唔得人讲，
ฮะ
我是母
有人讲，
Em bùa nhỏ.
นะ
有人讲，无什么吧，
我那来
ลูก
就包啊。
ตัวตัวล้อนะต่อ
เจ้าอะ
เอาครึ่งหนึ่งบ่
เอาว่ะ
อืม ซีนงัว
不要叫，
Cái như vậy luôn cho nè.
你是对呢？啊？点样？
Cái nó này.
แล้วก็ชี้จอเนี่ย
เอาครึ่งโลอะลูก
อืมเอาครึ่งโลแล้วก็เอาเพีย
เนี่ย
สามถึงห้าเนาะลูก
มาไปค่ายเด้ลูก
เนี่ย ก้อย
เออ อันนั้นเป็นซี้นเอ็นเนาะ
ห้าพันวะ
เออแซ่บแล้วตัวนี้นะ
เออหั้นแหละเพิ่นเอาไปขายก็ ตัวซี้น
ลูกบ่ได้นะ
แซ่บแท้เกาะ
เป็นห้าพันสิบ
ยาว
บ่ยามจะไปปิ้งแล้วก็แซ่บเอ้ยใส่ไข่หลายๆโลดทำกินได้
<laughs>
เนี่ยอินเนี่ยเอาไข่หลายๆโลดจังแซ่บ
คันคันโตมันเฒ่านี่มันก็สิยาม
ว่าว่างวดถึกนะคณะงวแม่นี่
งัวเธอก็บ่ได้งัวแม่ก็งัวงัวโซนงัว
ยาบแท้
ไปแม่เอาตัวเด้อ
งามก็
เอาอัน เอาครึ่งโล
เออ เออจะเอาให้นะ
นิดเดียว
สร้างมาโลซี่เอาเออ
เอาแนวนี้บ่นาง
บ่ฮู้สิเลือก
ที่ตัวยา
เอาบ่ฮู้อีแม่เอาแบบเด้อ
สามสิบห้ามาทอนสิบห้าพันให้เพิ่นเด้
เอาตัวนี้บ่ไม่มี
นี่อยู่อ่ะ
อืม
ซีน
เอาตัวนี้ป่ะ
นี่ก็ได้
งามเลยเอาแต่ห้าขีดป่ะ
เออ
เจ็ดขีดเอาเลยนะ
เอาแล้วติดขีดเจ้าก็ป้าดมันได้อันห้าขีดเลย
เอาตัวนี้เอาตัวอื่นซะสินะ
เออตัวอื่นเอา
แม่ที่น้องท้องรุดเลย
เอาลูกเอาหลายเอาน้อย
ห้าโล
ห้าโลอ่ะไอ้เอโลห้าสิบห้าจ้ะขนาดเอาด้านโลนี้โลนึงห้าสิบห้า
เออเอาตัวนั้นไปยอมมึงดู
ลูกจะเอาวะ
เขาเดินขนาด
เบิ่งแม่อ่อนนิดนึง
เอออีนู่นนะลงเตะสอง
เออจะกูจะไล่ก็เลย
เอาเพียคอหนึ่ง
อ่า
เอากูจะหูก็มา
กระดูก
ตื้อหูก็กูจะเชื่อให้ตรงนั้นก็นะฮะ
เอาเพียใส่อันนึงเป็นเท่าใดบัดนี้
อันอันชิ้นนี่ไปเลย
ชิ้นครึ่งโล
เออครึ่งโลครึ่งโลนี่
สามสิบห้า
สามสิบห้าอันนี้พอดีสี่สิบ
เอาเที่ยวเนี่ย
เที่ยวคนหนึ่ง
กูสั่งได้เยอะแล้ว
เขาอยู่ใต้เนี่ยไปเอาชื่อเจ็ดห้าสามห้านี่แหละโอ้เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเลย
อ่ะเอาถึงมาจากที่น่ะ
ฮะ
ที่น่ะจะที่เก้าที่น่ะ
มาเนี่ย
เบาคือ
จอจอเนี่ยนะ
ที่ค่อยล่ะอันนั้นอันนี้เราว่าสามสิบห้าเนาะอันนี้เป็นเป็นห้าเป็นสี่สิบพันหกสิบ
มาลืมแล้วก็ตอนนั้นก็อยากสั่นเจ้า
นี่เรามาเจอของดีเมืองสุพรรณแล้วเด้อไปจับกันอันนี้อันเท่าไหร่ก็ข้าวปลาปลาเนี่ยอันสองพันสอง
เข้ากันนี่เขาเข้ากันยามเตะส่งให้
เขามาเข้าข่าวอะไรกว่าสองอันห้าพันได้ป่ะ
อันสี่พัน
เอออันสี่พัน
ไปต่ออีกบ่สอง
ก็คิดว่าอันคิดว่าอันนึงสามพัน
ไปต่อให้เพิ่นขึ้น
ไปได้เดี๋ยวได้เฮาได้กระปุนได้ตัวโอดได้ชิ้นงัวได้ข้าวปลาปลาไป
อะไรนะว่าป่า
หมดแล้วตลาดหมดเท่านี้
ปลาละงาม
ตลาดน้อยๆ
อืมป้าซีนหมูนี่ข้าเนี่ย
อืมชิ้นหมูเดี๋ยวนี้อันมีซีพีมาละอันบ่ได้ขายปานใดอ้าตัวเอียน
พักแต่เมื่อวานนี้เหี่ยงเอาหมด
โลเท่าใดก็
เอี้ยนวะ
โดย
ลง
โอเค
เยี่ยม
ประมาณนี้เนาะทุกคนตลาดบ้านเฮาเช้าๆก็ประมาณนี้เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปเลยต่างแต่แบบทุกคนก็ต้องใส่แมสใส่ผ้าอัดปากแล้วในโซนบริเวณมองนี้เขาเจ้าก็สิย้ายไปหมดละมองนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มย้ายไปละ
มีปังขา
อืม มีแม่ตู้มาขายผัก ช่วงนี้เป็นหน้าผักกาดเด้อช่วงนี้ ผักกาดเต็ม ผักกาดมักแควน นั่นแหละ ตัวเก่าก็ยังกินบ่หมด อุ้ยบ่ได้เอาตัวเก่าแล้วมาคั่วแล้วตำไว้เว้ย ตำสะอูบไว้ เนาะ
ราคาครัวนะ
ตำเลยวะ
มาตั้งน่ะนะเก็บตู้อู้ไปไปอันอ้อ
อืม ป้าวันนี้เรากลับกันกลับไปเจอกันอยู่เฮือน มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน ได้ตัวโอดเนาะคล้ายๆตัวกบแต่บ่แม่นทุกคน คล้ายๆตัวเขียดแต่บ่แม่น แล้วก็ข้าวปุ้น เพีย ซีนแล้วก็ข้าวปลาปลาเนาะประมาณนี้เนาะอาหารสองแม่ลูกเรา แล้วก็ โอ้หมอกเต็มเลยทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงปลายได้นี่ยังหมอกเต็มอยู่คน นี่ ผักกาด นี่ งามขนาดนั้นนะไอ้ซี่เอาไปคั้นส้มกิน อันนี้ก็เริ่มใหญ่ละตัวที่กินใกล้สิหมดละอ่อน ผักสลัดก็เริ่มใหญ่หมดแล้วอ่อน ผักอันมักแตงก็ใหญ่ละทุกคนเอ้ย โอ้ หนาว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  นี่เนาะทุกคนเนาะตลาดบ้านน้องอู้ตอนนี้ค่ะกลับมา ปกเป็นปกติสามารถโอ้ทุกคนน้ำหมอกพูนะ เห็นบ่ น้ำหมอกทึกเสื้อเต็มเลยตลาดอยู่ล้องซานก็สามารถเอามาใช้ชีวิตปกติได้แล้วแต่ว่าไปใส่มาใส่ก็ต้องแบบว่า ใส่ผ้าอัดปากแล้วก็ อ่าป้องกันตัวเองอยู่อยู่ห่างคนแล้วก็อันเดอประมาณนี้เนาะแต่ว่าอ่าช่วงนี้ก็คนอยู่เวียงก็มาล้องซานได้แล้วคนอยู่ล้องซานก็สามารถเดินทางไปเวียงจันทน์ได้แล้วขอแค่แบบว่าอ่าป้องกันตัวเองอันเดออันเดอประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นเพิ่นสิเฮ็ดให้แบบว่าโควิดอยู่นำเราตลอดไปแล้วมันมันมันสิแบบมันสิบ่หนีจากเราจั่งซี้นะอ่าทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย